ห้าหุน นี่เป็นตัวกดแบบพวงกุญแจ อันนี้ประกอบครับ กดให้ดูนะครับ อันนี้ลูกหกเอี่ยวฮะ เป็นงานทั่วจานครับ เสียงเงียบมากครับ กดหกกดเอี่ยวครับ ตั้งไหนก็กดได้นะครับ ไหนก็กดได้หมด งานทั่วจานนะครับ นี่กันประกอบ อันนี้เม็ดงานครับ กดได้ โอเคครับ